ประวัติของต้นนี้เอาลุงเหมียนเรามาเล่าประวัติต้นนี้หน่อยเป็นยังไง
จะให้เขาเลยเนี่ย
คือก่อนที่จะมาถึงวันนี้ลุงเหมียนไม่ธรรมดาเคยเป็นเกษตรดีเด่นของจังหวัดสุรินทร์มาก่อน
เออ
ตอนนั้นทำอะไรครับ
ก็ทำสวนอย่างเงี้ย
จากสวนนี้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่สวนทุเรียน
เออ มันเป็นสวนทุเรียนเป็นต้นกล้วย
ตอนนั้นเป็นสวนอะไรมังคุดสวนอะไรสมัยก่อน
เออเป็นสวนลำไยมั่ง
สวนลำยงลำไยอ๋อได้เป็นเกษตรดีเด่นแล้ว
กล้วยมั่งสวนยางมั่งเออ
ตอนนี้ถ้าเผื่อปลูกทุเรียนได้ต้องเลยดีเด่นเลยนะ
อ่า
<laughs> มันยากกว่าเดิมเยอะนะ มันต้องเป็นโอ้ยดีสุดยอด ต้นนี้สำคัญยังไงครับต้นนี้
ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะให้ผู้ว่าประมูลน่ะนะ
ประวัติ สมัยหลายปีมาแล้วนะ
เออ
ท่านผู้ว่าก็ประมูลทั้งต้นเลยนะ
ประมูล ทั้งต้นเลยใช่ไหมฮะ
มันต้นไม่มีลูกเดียวให้เขาไปประมูลฟรีๆนะ
อ๋อ
อ๋อเราบอก
ให้เกษตรก้อยที่เขาใหญ่
ลูกใหญ่แค่ไหนครับตอนนั้นที่โดนประมูลไป
8 กิโลครึ่ง
8โอ้โห
โอ้โห
8กิโลครึ่ง
คิดไม่ออกว่ามันขนาดไหน
มัน5 ภูเต็มเสมอเปี้ย
ถ้าอันนี้ประมาณกี่โล
อันนี้ก็4 โลกว่านั่น
4 โล8 กิโลนี่ต้อง2 เท่าอย่างนี้นะ
สองเท่านี้มันจะสวย
แสดงว่ามันเป็นรุ่นแรกๆเลยนะ
เออมันสวยมันมีกิ่งเดียวเนาะมันเลี้ยงกันได้ดิ
ท่านผู้ว่ามาประมูลออกไปลุงลูก
ให้
ประมูลกี่บาทตอนนั้น
เกษตร
กี่บาทตอนนั้น
ประมูลนี่80,000บ่
80,000นะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะให้กำลังใจ
เออคราวนี้ไอ้ผมก็ ไอ้เกษตรก้อยเนี่ยเขาก็ถามว่าลุง
ครับ
จะเอาเงินมาซื้ออะไรเปล่าผมไม่เอาหรอก
เอามาทำสวน
ให้แล้วก็คือจะเอาไปทำสงเคราะห์อะไรก็ไปเถอะ
อ๋อเอาไม่ได้เอาเงินด้วย
ไม่เอา
อ๋อ โอ้ไม่ธรรมดานะ
<laughs>
คือเขามาประมูลเขาเอาเงินมาให้แล้วให้ทุเรียนให้เขาถือว่าเป็นเกียรติกับสวน
เออ เออ เออ
คืนเงินไป
ก็ไม่เอาเลยแหละให้เขาเอาไป
คืนเงินไปเอาไปทำสาธารณกุศลไปช่วยนู่นช่วยนี่ไป
ทำอย่างอื่น เออ โครงการอะไรก็เอาเข้าไปแล้วก็ว่า
ต้นนี้ก็เลยกลายเป็นต้นประวัติศาสตร์
เออ
เป็นกำลังใจว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยอาชีพของการปลูกทุเรียนมันน่าจะโอเคมันน่าจะเดินหน้าต่อไปได้นะต้นนี้ถือว่าเป็นต้นกำลังใจนะ จากชื่อทุเรียนเราก็เปลี่ยนชื่ออีกที่หนึ่งเป็นต้นเงินต้นทอง <laughs> เอาวันนี้ขอบคุณลุงเหมียนมากนะครับนะขอบคุณ
เป็น
อ่า
ลุงเหมียนตอนนี้บ้านอยู่ที่ตำบลจรัสอำเภอ
อ่า อ่า อำเภอบัวเชษอ่า
บัวเชษ จังหวัดสุรินทร์เนาะ
อ่า
ยังรอรับพวกเราอยู่ที่สนใจเรื่องของเกษตรเรื่องการปลูกทุเรียนมังคุดลองกองเงาะ
อืม อืม
มีทุกประเภทนะครับนะวันนี้อายุ72ปี
เออ
ยังอยู่อีกยาวไหมคิดว่า
มันคงไม่ยาวหรอก
ยาวยาวยาวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามห้ามห้าม
โอ้ย
ต้องบอกลูกหลานบอกว่าอีกยาว เพราะอะไรรู้ไหมการอยู่ในสวนเนี่ยทำให้สุขภาพมันดี
ผมก็เช้ามา
ก็อยู่ในสวน
ออกมาก็สว่างดีก็เห็นมือเห็นตีนผมก็เข้าสวนแล้ว
บางวันถ้าลุงหายไปไม่ต้องทำอะไรลุงนอนอยู่ในสวน
เออในสวนนั่นแหละ
นะ
ทั้งวัน
หมดแรงตรงไหนก็นอนตรงใต้ต้นนั้น
เออ นั่นแหละยังมาเปขึ้นรถไว้
นั่นโอเคกันเลยนะครับอ้าวขอบคุณนะทุกฟังรักถิ่นรักไทยนะครับนะวันนี้มาเยี่ยมลุงเหมียนถึงบ้านขอบคุณครับลุงครับขอบคุณครับ
อ่าอ่า เอออ่า ครับครับ